Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ต้าเสียดาย พาปืนเฮ ห้า นัดสุดท้าย แต่วืดตั๋วยุโรป มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดใจ ลูกทีมทำเต็มที่แล้ว กับโอกาสท้ายซีซั่นที่ชนะ ห้า นัดติด แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการได้ตั๋วยุโรปซีซั่นหน้า อาร์เซนอลปิดซีซั่นด้วยการชนะไบรตัน สองต่อศูนย์ แต่จบที่ แปด ของตาราง พอสเปอร์ก็บุกชนะเลสเตอร์ สี่ต่อสอง และจบที่ เจ็ด ทำให้ไก่เดทองได้ตั๋วไปยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ ส่วนปืนใหญ่ไม่ได้เล่นถ้วยยุโรปครั้งแรกรอบ ยี่สิบห้า ปี อาร์เตต้ากล่าวว่ามันเคยอยู่ในมือของเรา เราพยายามทำสุดความสามารถกับการชนะใน ห้า นัดสุดท้าย แต่ก็ยังไม่พอ ผมผิดหวังเพราะสโมสรนี้สมควรได้แชมป์และได้เล่นในแชมเปี้ยนลีก เราไม่สามารถทำได้ มันจะเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายมากๆ แต่เราจะพยายามรวมกันเข้าไว้และทำให้ดีที่สุด เราทำได้ไม่ดีพอ เราต้องวิจารณ์ตัวเองอย่างหนัก และเตรียมตัวสำหรับซีซั่นหน้า ในแนวทางที่ดีที่สุด เพื่อฉกฉวยประโยชน์จากการไม่ได้ไปเล่นถ้วยยุโรปให้ได้ คีโอนเชียร์ปืนฉกบิซูม่ายืนคู่ปาเต มาตินคีโอนออกมาเชียร์ให้อาร์เซนอลแย่งลายเซ็นของอิฟบิซูม่ามาร่วมทีมให้ได้ ชี้หากจับคู่กับโทมัสปาเตในซีซั่นหน้า มันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก บิซูม่ากองกลางตัวขยันของทีมไบรตัน ตกเป็นที่สนใจของทีมชั้นนำแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกหลายทีม ทั้งลิเวอร์พูล สเปอร์ เชลซี และอาร์เซนอลด้วย แข้งทีมชาติมาลีทำผลงานกับทีมนกนางนวลได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้ นับตั้งแต่ย้ายมาจากลิวในปี สองพันสิบแปด ทำให้เขาถูกจับตามองมาตลอดนับจากนั้น มีการคาดเดาว่าเขาถูกตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ และมีสัญญากับไบรตันถึงปี สองพันยี่สิบสาม คุณลองนึกภาพบิซูม่าคู่กับปาเตสิ มันจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากขนาดไหน คีโอนกล่าวนำ พวกเขาทั้งคู่จะลงตัวมาก ทั้งในแง่ของสไตล์การเล่น และหน้าที่ที่รับผิดชอบ หนึ่งคนรับผิดชอบเกมรับทั้งสนาม และอีกหนึ่งคนวิ่งทั่วสนามเพื่อเชื่อมเกม นี่คือนักเตะที่เหมาะสมกับระบบของอาร์เตต้ามากที่สุดในยุคนี้ พวกเขาควรทุ่มเทให้มาก เพื่อให้ได้บิซูม่าเข้ามาสู่ทีม เพราะนี่จะเป็นส่วนเติมเต็มที่ทำให้ทีมกลับมาลุ้นแชมป์ได้ไม่ต้องสงสัยเลย ความน่าสนใจของบิซูม่าคือเขามีตัวเลขที่น่าทึ่งมาก ทั้งในการเข้าแท็กเกิลแย่งบอลเป็นอันดับสองในลีก เป็นรองลุคไอลิงของลีดยูไนเต็ด นอกจากนี้ยังมีพื้นที่การเล่นครอบคลุมไปทั่วสนาม อาร์เซนอลพร้อมซื้อขาดไรอันหลังทำผลงานประทับใจ ฟุตบอลอินไซต์รายงานว่าอาร์เซนอลพึงพอใจในการทำงานของแมทธิวไรอันนายประตูวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ยืมมาจากไบรตันในช่วงปีที่ผ่านมา จึงมีแผนที่จะซื้อมาร่วมทีมแบบถาวร และมอบสัญญาระยะยาวกว่า สี่ ปี ให้แก่ผู้รักษาประตูชาวออสเตรเลียรายนี้ ไรอันมีโอกาสลงเล่นให้อาร์เซนอลเพียง สาม เกม แต่ทั้ง สาม เกมนั้น เจ้าตัวได้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการเซฟเฉลี่ยต่อเกมถึง สามจุดสอง ครั้ง ด้วยผลงานดังกล่าวทำให้มิเกลอาร์เตต้าต้องการดึงตัวเขาไว้ใช้งานต่อไป และได้มีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้ว ซึ่งทางไรอันเองนั้นดูจะมีท่าทีที่อยากจะอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต่อไปเช่นกัน ไรอันมีค่าตัวอยู่ที่ สิบ ล้านปอนด์ และหากมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น เขาจะเป็นผู้รักษาประตูมือสองต่อจากแบรนด์เลโน่อย่างแน่นอน แม้ว่าอเล็กรูนาสัน ผู้รักษาประตูอีกหนึ่งรายของอาร์เซนอลเพิ่งจะถูกซื้อตัวมาร่วมทีมในซีซั่นนี้ก็ตาม ปืนใหญ่เล็งเซ้งอุนแด ตุโตเมกาโตสื่อในอิตาลีรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวแซงกิตอุนแด กองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปี ชาวตุรกีของโรม่าร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าดาวยิงวัยกระเตาะจะมีซีซั่นที่น่าผิดหวัง ภายใต้สัญญายืมตัวกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ตาม ทางนี้คาดการณ์ว่าทัพหมาป่าแห่งกรุงโรม จะตั้งค่าตัวกองหน้ารายนี้ไว้ที่มูลค่าราว สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซาฮาเปิดใจถึงเวลาย้ายซบทีมไล่ล่าแชมป์ วินฟรีซาฮา ปีกซุปตาของคริสตัลพาเลซเปิดใจ พร้อมตอบรับความท้าทายใหม่ และจะไม่รีรอ หากสโมสรใหญ่อยากได้ตัวไปร่วมงาน ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปี ยังคงตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องกับหลายสโมสรชั้นนำ และเมื่อสองปีก่อน เขามีข่าวใกล้เคียงมากๆกับทีมปืนใหญ่ แต่การเจรจากลับล่มลงอย่างไม่เป็นท่า จนกระทั่งปัจจุบัน เขาก็ยังไม่มีโอกาสย้ายสังกัด เพราะพาเลซเคยตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ เมื่อโดนถามถึงเรื่องอนาคต ซาฮาบอกว่าเขาคงไม่ปฏิเสธ การย้ายออกจากลอนดอนใต้ เพื่อค้นหาความทะเยอทะยานในการลงสนามเวทีระดับโลกแน่นอน ผมรู้สึกว่าผมยังสามารถพยายามได้อีกครั้งกับทีมระดับท็อป เพราะความฝันของผมคือการคว้าแชมป์ ผมเก่งพอที่จะออกไปแล้วก็แข่งขันกับบรรดาสุดยอดนักเตะนะ หากโอกาสมาถึงผมก็คงไม่ปฏิเสธ เพราะผมรู้สึกว่าตัวเองสมควรได้รับ มันแบบว่าเพื่อที่ผมจะได้โชว์ให้ลูกๆได้เห็นว่า นี่คือแชมป์ที่พ่อได้มานะ ขณะที่ผมแก่ขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ทำให้ตัวเองมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น การเลี้ยงบอลของผมไม่ได้สูงเท่าที่เคยในซีซั่นนี้ แต่ผมยิงไป สิบเอ็ด ประตูแล้ว ซึ่งมันแบบว่าผมไม่จำเป็นต้องเลี้ยง เป้าหมายหลักสำหรับผมคือการยิงประตูให้ได้อย่างต่อเนื่องนะ เลสเตอร์เตรียมสัญญาปีเดียวแย่งเบอร์ทานจากปืน เลสเตอร์ซิตี้กำลังทำงานหนัก หวังเบียดชนะอาร์เซนอลในการแย่งชิงตัวไรอันเบอร์ทาน แบ็กซ้ายของเซาท์แฮมป์ตันที่กำลังจะหมดสัญญาในเดือนหน้า เบอร์ทานยืนยันการอำลาเซาท์แฮมป์ตันหลังหมดสัญญาวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ ทำให้มีหลายสโมสรให้ความสนใจ เซ็นสัญญาแบบไม่มีค่าตัวกับอดีตแบ็กซ้ายเชลซี ที่เคยมีดีกรีทีมชาติอังกฤษในช่วงเวลาหนึ่ง ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าเลสเตอร์เตรียมสัญญาระยะสั้นหนึ่งปีเอาไว้ให้เบอร์ทานพิจารณา และหวังว่าจะมอบให้แบ็กซ้ายร่างตันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขณะที่อาร์เซนอลจับตามองอยู่ก่อนแล้ว โดยมิเกลอาร์เตต้าปรารถนาที่จะดึงตัวมาเสริมแนวรับปืนใหญ่ในซีซั่นหน้า สำหรับเบอร์ทานก้าวขึ้นมาจากทีมเยาวชนของเชลซีเมื่อปี สองพันหก อยู่ในทีมชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น สองพันสิบเอ็ดถึงสองพันสิบสอง และยูโรปาลีกซีซั่นถัดมา ก่อนย้ายมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตันแบบถาวรเมื่อปี สองพันสิบห้า กลายเป็นตัวหลักที่ลงเล่นทะลุ สองร้อย เกมกับเดอะเซนต์